สวัสดีครับเย้ท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Punker Starz เดี๋ยววันนี้เรามีของมารีวิว
วันนี้เราเพิ่งสอบเสร็จใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมและเราก็ไปเดินที่ภูวินาท
แล้วเราก็ โคมินาดเนาะ
แล้วเราก็ได้รูบิกเจ้าตัวนี้มาเลยรูบิกเลโก้เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกันเลยเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ
จริงๆแล้วเรามีรูบิกเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่
อือฮึเรามีเยอะมากกว่านี้อีกเรามีแบบเยอะมากแต่ว่า
และอันนี้เป็นตัวเลโก้นะครับนี่เป็นตัวเลโก้
อ่ะ นี่มันเป็นจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ
อันนี้เป็นตัวเลโก้นะครับนี่เป็นตัวเลโก้และตัวรูบิกอ่ะลงมาเลยจ้าตัวรูบิกก็ตัวรูบิกก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองบิดกันดูก่อน
อ่า อือฮึ เพื่อนๆมีรูบิกกันกี่อันบ้างเนาะ
ผมคิดว่า มันเหมือนแกนอะ
อืม เหมือนแกเลยเหรอ
ใช่เหมือนแกนเลย
ลองถามเพื่อนๆสิว่าเพื่อนๆมีรูบิกคนละกี่อันแล้ว
เพื่อนๆมีรูบิกวันละกี่อันนะครับ
คนละกี่อัน
คนละกี่อันนะครับเดี๋ยว
เอ้ยอย่าหายนะ
เรามาแกะอันนี้กัน
อย่าหายนะอือฮึ
เดี๋ยวเราเอาใส่หัวหมวกเลยนะ
โอเค ได้เยอะเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาใส่ ทุกอันกันเลย มามีเอาวางก่อน
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันด้วยสีเขียวกันเลยเดี๋ยวเราจะใส่ด้านนี้นะครับ
ให้เพื่อนๆเห็นด้วยนะ
ก็
ให้เพื่อนๆเห็นในจอด้วย
ชึบ ไม่ตรง ไม่เสร็จ ก็ดี
ลงไหมคะ
ลงครับนี้
อืม กดยากไหมคะ
กด ยากหน่อย
ยากหน่อย
เราได้ประมาณนี้
แล้วก็ต้อง ก็ต้องใส่ให้เต็มก่อนสิคะใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
โอเค
เดี๋ยวเราเอาสีเขียววางแบบ
อืม
วางทุกบล็อกก่อนนะครับ
ไปเรื่อยๆเลยนะ
นี่นะครับได้ประมาณนี้แล้วจากนั้นเราก็จะทำประมาณแบบหนึ่งชั้น เราต่อหนึ่งชั้นก่อนรอบๆนี่นะครับนี่ แล้วก็ เดี๋ยวผมต้องดูตาม สีมันนะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะเอาเป็นสี อะไรดีอะ สีเหลืองแล้วกันนะครับ สีเหลืองมีไหม อ่ะอันนี้สีเหลืองนะครับเดี๋ยวเราใส่เข้าไปให้เต็ม ก่อนนะ จึ๊บ แล้วก็ ตรงอันเราได้แถวแรกนะครับ ของสีเหลืองนี่เราได้แล้วเดี๋ยวเราจะทำต่อไปนะครับหนึ่งชั้นแล้วก็ทำแบบต่อแบบนี้ ต่อไปก็ต่อแบบนี้ครับแล้วต่อไปเราก็จะเอาสีเหลืองต่อก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่เลย เดี๋ยวเราจะเอาสามอันมาต่อกันเลยนะครับก็ทำไป เดี๋ยวผมทำการแกะนะครับแกะไม่ยากเลยนะครับแกะง่ายมากแค่ นี่ก็ อ่ะเราได้เลยนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะทำชั้นที่สองเลยครับชั้นที่สองจะเอาสีส้ม ชุบก่อน ชุบจากนั้นแล้วก็ ไปบ้าน ต่อไป ได้ของอะไรคะนี่เดี๋ยวเราทำต่อไปเลยอันต่อไปผมคิดว่าสีแดงครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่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 ครับ เดี๋ยวหนูต่อให้ท่านผู้ชมหนูต่อก่อนนี้เดี๋ยวหนูต่อก่อนจะให้ท่านผู้ชมดู
เหรอ
อ่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ว้าว เสร็จ เดี๋ยวขอดูก่อน สวยงามมากเลย
ว้า
ให้ดูทีละด้านค่ะ
ว
ว้าว สวยงามมาก เอ้ย มันก็แปลกอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้เรียกว่า
มันก็แปลกอีกแบบหนึ่งนะครับ
รูบิกเลโก้เหรอ เรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่ารูบิกเลโก้
โอเค
เดี๋ยว
อือฮึ โอเค กดให้แน่น อ่ะ ลองหมุนให้ทุกคนดูไหม ทำอะไรคะ กดเหรอ
ต้องแกะแล้วก็ใส่ไหม
ทำไมอะคะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ
มาเรากดให้มา เรากดให้มา อันนี้กดให้มา โอเค อ่ะ ทีนี้เลย
ดังแล้ว
อ่ะ เริ่มเลย ทีนี้
เดี๋ยวเราจะใช้
ความลื่น
สูตร
บอกความลื่นดูซิว่าเป็นยังไง ลื่นไหม
ความรู้สึกเหมือนแบบมันถือแกน
เหมือนถือแกรนเลยใช่ไหม
แบบ
โอเค
นี้ครับ
อันไหนไม่แน่นมาเดี๋ยวกดให้มา
อันไหนไม่แน่นเดี๋ยวกด
อ่ะมา อ่ะ พอแล้วหมุนให้ทุกคนดู
ตอนนี้ผมได้ประเทศลาวเลยนะ
อ่ะ โอเค อ่ะ หมุนให้ทุกคนดู อ่ะ
ฟังเสียงนะครับ
เก่งมาก
อ่ะเดี๋ยวเราจะทำแบบสวยๆ นี่อ่ะตรงนี้อีกด้านหนึ่ง
อือฮึ
ว้าว
โอเค สวยมากเลย
ตรงนี้ดี
เอ้ย สวย
แล้วก็ต่อไปก็ อ่ะ
อ่ะ
ได้ด้านหนึ่งแล้วต่อไปก็อีกด้านหนึ่ง อ่ะกลับได้เป็นเหมือนเดิมแล้วนะคะ
เก่งมาก อ่ะ ทีนี้ข้อเรียกว่าอะไรอะ ข้อคิดหรือสิ่งที่ได้จากการเล่นรูบิกคืออะไรบ้าง 1 คือ
หนึ่งคือได้สมอง
ฝึกสมองใช่ไหมคะ 2 คือฝึกสมาธิด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ 3 คืออะไรคะ คือได้ไอเดียในการที่จะแบบทำ เราก็เล่นเป็นแบบธงชาติด้วย แล้วก็ได้เป็นแบบทำดอกไม้ ทำรูปนู่น นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่
ก็คือก็ถือว่าได้ประโยชน์ใช่ไหม
ถึงว่าได้ประโยชน์นะครับ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวตรง
ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆลองเล่นดูเนาะ
นะครับ
อ่ะ ฝากถึงเพื่อนๆหน่อยจะจบคลิปแล้ว
อ่ะใกล้จบคลิปแล้วนะครับ
ก็ฝากดูเพื่อนๆดูนะว่าแบบลองเล่นดู
อ่ะก็ฝากดูเพื่อนๆดูด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องเอาใส่กล่องก่อนนะครับ
อืม
โอเคเราจะใส่เป็นด้านขาวนะ
อืม ได้เลย ใส่ได้ไหม? ติดนะสิ
อ้าวไม่ได้ใหญ่ไป
อืม ใส่ไม่ได้ ใช่ ๆ ไหนดูซิลองใหม่
ใหญ่ไป
ได้ไหม อา ไม่ได้จริง ๆ ด้วย ใส่ไม่ได้ค่ะทุกคนขา โอเค
มามี่ลองบิดดู
อา ได้เลย
มามี่บิดดู
ฝาก อุ๊ย ลื่นจริง ๆ ด้วย ลื่นจริง ๆ ด้วย
ว้า
ฝากท่านผู้ชมติดตามช่องหน่อยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผม คุณ
ทุกคนครับ
ทุกคนครับ
<chuckles> เดี๋ยวมือใหม่นะคะ พูดยังไม่ค่อยเก่งเท่าไร ต้องขออภัยนะคะ
ทุก คนครับ ทุกคนครับผมจะบอกอะไรให้ ฝากใต้คลิปนะครับ ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำประเทศอะไรจากรูบิกเลโก้นี้ก็คอมเมนต์มาในใต้ลิงก์คลิปเลยนะครับ
ครับ ก็ฝากช่องไว้ด้วย
ก็ฝากช่องไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลก์กด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ
เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ
มือใหม่ทำช่อง
มือใหม่ทำช่อง Punker Starz
บ๊ายบาย ยิ้มด้วย อืม